เอาแล้วครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมดอนเกมเมอร์วายจีวันนี้ผมจะมารีวิว add-on ป้อมปืนอัจฉริยะนะครับ น่า ผมขอใส่ซอสแพ็ค ทำไง ผมต้องไปปรึกษาใหม่แล้วล่ะ เรื่อง add-on ไม่ค่อยเป็น เอา เอา คนว่างเปล่า อะไรอยู่เนี่ย โอเค มันสองอย่าง นี่เหรอ โอเค ถ้าเสียงก้องก็ ขออภัยด้วยนะครับ แต่คิดว่าไม่ผม อาจจะไม่ทำให้เสียงก้องหรอก เอา ไหนวะ ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย ผมปวดหัวเลย ใส่เลยไม่ใช่เหรอวะ โอ้ วันนี้ดูเหมือนมันอาจจะยุ่งยากอะไรนักหนานะครับ ปวดหัวเลย เสร็จแล้ว กลับไป เอส ดี card ดิเฮ้ย เอส ดี card เหมือนกันอ๋อ นี่กดเข้านี่เอง มันก็ว่าอยู่มันต้องกดเข้า ส่วนลิงก์ add-on ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ ไม่ใช่ฟรีฟูดีอีซี่เออ แฟตดีกว่าเนาะ กดเข้าเลย โอเคเข้าแล้วอู้โลว้าว หมูอะไรมันจะเยอะนักหนาวะ สุดยอดสุดยอด อืมนี่ ผมไม่ได้ใช้จอยเล่นนะ เนี่ย พอเราเข้ามาในเกม ให้เราอะสร้างโลกสร้างโลกเสร็จแล้วก็ใส่ resource pack เนี่ยแล้วก็เข้าโลกเข้าโลกมา แล้วก็กด inventory ครับกดรูปดาบครับ งับ มันจะเห็นเจ้าตัวเนี่ยเนี่ย Spa Sugar เนี่ยมันเปลี่ยนมาจาก Spa Sugar นะ มันน่าจะทำร้าย monster มาก นี่เจ้า ซอมบี้ด้วย skeleton spider spider อยู่ไหนวะ Enderman Enderman ไม่ต้องเอา Enderman ด้วยก็ได้ นั่น spider วะเนี่ย โอ้ spider เอา Pigman เอาโอเค ว่ากันเลย เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้เลย มันมีการเล็งก่อนยิงด้วยนะ เนี่ยมันมีการเล็งด้วย ตัวแรกครับ creeper เริ่มน้อง ที่เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมันไม่ทำร้าย creeper ตีเนี่ย creeper ตัวเนี้ย ตกตาย ทำไมไม่ยิงวะ creeper มันไม่ยิงครับต่อไป ซอมบี้ ไม่ยิงอ่ะ skeleton skeleton ก็ไม่ยิง เอา ไม่ยิง skeleton What the มันเดือดอะไรวะ ดูกระเด็นเลย วิทย์อะ ยิงไหมวะเอามีชีวิตดิ เกี่ยวกัน ไม่ยิงเหรอ อะไรเนี่ย ทำไมมันไม่ยิง ไม่ยิงอ่ะมันไม่ยิงถ้ามันยิงผม ว้าว ตกใจ ว้าว เออผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ยิง add-on เสียหรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้ครับ ว่าใครอยากเล่นเอาไปประดับตกแต่งบ้านก็ผมจะทิ้งลิงก์ add-on ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ